สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ เอ่อ เรามาก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตงานกันหน่อยนะครับ สนามที่ ที่นี่นะครับก็คือเจ้าของก็คือกิจการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานกันครับ หน้างานนะครับนี่ฮะปูหญ้าไปหนึ่งสนามแล้วนะครับ ขนาด สามสิบห้า ห้าสิบสาม ครับสนามนี้นะครับ ตอนนี้กำลังติดกาวนะครับ อยู่ในขั้นตอนการติดกาวลงกาวนะครับกันเนี่ยฮะ กาวของเราเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยฮะ ให้ดูกลมกลืนกับสนามนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเราแบ่งทีมงานนะครับ เป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งปูหญ้านะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ มาปรับพื้นนะครับ พื้นสนามตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปรับหินเกล็ดนะครับ อีกสนามหนึ่งนะครับ ผม แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ โซนนี้ก็คือคนงานสำหรับปูหญ้าเทียมนะครับ โซนนี้ก็คือในเรื่องของการปรับหินเกล็ดนะครับ แล้วตรงนู้นเลยนะครับ ก็ทำโกแล้วประตูทางเข้านะครับ ก็เป็นสามชุดงานนะครับ ในการทำงานนะครับ ตอนนี้ฮะ ก็ต้องลุยกันครับ ลุยกันเต็มที่ครับ ตอนนี้ งานเพื่อที่ให้งานเสร็จตามเป้าหมายนะครับ ผม นี่ฮะปูหญ้านะครับ ที่นี่เป็นหญ้าเทียม สีทูโทนนะครับ โลไบโลนะครับ ความกว้างแถวความกว้างในเรื่องของ อ่า แต่ในแต่ละโลเนี่ยสี่เมตรนะครับผม เป็นรุ่นพลายห้าสิบตัวท็อปสุดครับ นี่ฮะตามมาตรฐานเราเลยฮะอีกสนามหนึ่งที่กำลังปรับหินเกล็ดอยู่เนี่ยขนาดสี่สิบสองคูณห้าสิบสามนะครับ สนามที่ปูหญ้าแล้วสามสิบห้าคูณห้าสิบสามนะครับผม ทีมเราก็กำลังตัดเส้นนะครับ ตัดตัวที่ ตัวแผ่นที่จบแผ่นสุดท้ายนะครับกำลังตัดอยู่นะครับ ตัวนี้ฮะทีมจำลองนะครับท่าน ทีมลองครับตัดต่อหญ้านะครับนี่ฮะ ยังไงพี่จำลอง <laughs> เยี่ยมครับช่างเป็นสิบอยู่กับเรามา จะบอกว่าก็ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับนี่ฮะ ก็ระดับฝีมือต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ ประสบการณ์มากมายครับ ก็พอเราดำเนินการปูหญ้าก็จะโรยทรายโรยเม็ดยางไปเลยนะครับ แบ่งชุดงานตรงนั้นก็ไล่ปูหญ้าไปนะครับ เราแบ่งชุดงานกันนะครับ ในการทำงานเพื่อให้เร็วนะครับ เพราะงานเราเยอะนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ต้องเร่งเร่งงานทุกที่นะครับ คนงานเพิ่งกลับมาประมาณวันที่สิบหกเองนะครับ ก็ ต้องเร่งงานให้ได้ตามเป้าหมายทั้งหมดนะครับ ไหนจะที่นราธิวาสเกาะพะงันสิงห์บุรีนะครับ หลายที่นะครับที่กำลัง เราต้องดำเนินการนะครับผมฮะ งานรออยู่เยอะครับต้องเร่งให้จบครับ ก็เดี๋ยวรอใกล้เสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการ โยนไข่กันด้วยนะครับ เพื่อทดสอบความนุ่มนวลว่า สนามนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีความนุ่มนวลอย่างอย่างไรบ้างนะครับ โยนไข่แตกไหมนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ